รักประคองน้องนางไม่ห่างเลยชื่นประทินพรางเชยหอมเอ่ยผมนางพรางดม
หอมกลิ่นบุพาลอยลมช่วยประทินเพียงลมที่หายาดมมาสมไป
แม้ได้ดมคงหอมซาบซา
หอมไม่นานที่คาน
น้องอย่าแคลงอย่าแนงอย่านาย
ผู้ชายสุดไว้อะไร
พี่รักสลักใจพรหมประทานมาให้พี่ก็รักดังดวงใจน้องเอ๋ยจงให้แอบอิง
พูดแต่ปากว่าปลอยมันกลายเป็นลมลอยหรือว่าเป็นเพราะพระพรหมฝืนใจคมไม่พักพิง
เจ้าอย่าเลยพี่นะบอกใจจริงไม้หลักพักพิงเจ้ารักพี่จริงหรือไร
น้องเป็นหญิงผู้จริงและมี
หัวใจของหญิงอย่ากริ่งหัวใจ
ร้อนจนพอ
ขอเพียงลูกได้ด้วยใจภักดี
อย่าเพิ่งชมมันจะตรงนะพี่โปรดเดินน้องจองชีวิตถึงวันที่ยาว
คอยชื่นใจพระพรหมท่านให้เรามา บุญช่วยพาสองเราจึงมารื่นรม ยอมอดใจ ถึงวันคงได้ชื่นชม คงไม่ตรงเพราะว่าพระพรหมให้พร
น้องกลัวนางรักเรา จะเศร้า น้องกลัวมาสอนพี่สอนดวงใจพี่ร
ผู้ผู้พวงช่างห่วงอะไรเจ้าจะให้ใครชมขอพี่พี่รมชื่นชมสมใจ
น้องรักพี่ เสียใจปองแม้รักน้องต้องเหลือเยื่อใย
ต่างรู้ใจกันรู้ผูกพันกันไป อย่าได้ร้างจางใจสมดังที่ได้พรพรหมคอยชื่นใจพระพรหมท่านให้เรามา บุญช่วยพาสองเราจึงมารื่นรม ยอมยอมอดใจถึงวันคงได้ชื่นชม คงไม่ตรงเพราะว่าพระพรหมให้พร
น้องกลัวนางรักเราจะเศร้าอาวรณ์น้องกลัวรักมาซ่อนพี่จะสอนดวงใจพี่ร
ผู้พุ่มพวงช่างห่วงอะไรเจ้าจะให้ใครชมขอพี่พี่รมชื่นชมสมใจ
น้องรักพี่ เสียใจปองแม้รักน้องต้องเหลือเยื่อใย
ต่างรู้ใจกันรู้ผูกพันกันไป อย่าได้ร้างจางใจสมดังที่ได้พรพรหม ขอบคุณครับ
โอ้โห เลือกเพลง อืม
เพลงยากนะครับ
อ่า โชว์พลังเสียง อืม
เป็นไงครับ อิ่มแล้วสิ นี่ทีหลังนะ บอกกันก่อนนะ ถ้าเอานักร้องรับเชิญมา อย่าเพิ่งเอาแกงมา
<laughs>
มันก็ไม่มีสมาธิร้องเพลงเลย
เอ่อ ต้องก็ก็ต้องขอเตือนด้วยนะครับ
เอ็ม ครับ
ก็อย่าซุด <laughs> เดี๋ยวผมกลัวว่าไอ้ขนมจีนมันจะกระเด็นเข้าตา อันนี้แพทย์เตือนมานะ
ไม่
อืม
แพทย์เตือนแต่ไม่เป็นไรเราเอ็มเรามีทางแก้ถึงข้อตรงนี้แต่มันน่าออกตรงนี้ ขอบคุณมากนี่คือหลานชายคนหนึ่งก็ คุกคีทางด้านดนตรีขึ้นมาพอสมควรนะเป็น ศิลปินคนเดียวที่ กองดุริยางค์กรมดุริยางค์ทหารบกหวงมาก
เขาจะไล่ออกพรุ่งนี้แล้ว
ขนาด เจ้าแฮกเจ้าแฮกที่ออกโกลเด้นซองอันนั้นก็ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วครับเขาไปทำธุรกิจ
ลาออกไป ไอ้ที่ดุริยางค์ทหารเรือก็มีไอ้โบ๊ท
ใช่ครับ
ออกไปแล้ว
ไอ้นั่นก็ หลงมายาออกไป
แต่ผมยัง
เพราะ
ไล่ยังไงก็ไม่ออกครับ
ดีแล้วลูก
<laughs>
นี่คือผมไม่จะชมอะไรนะเขาคิดถูกที่อยู่ต่อเพราะอย่างน้อยเนี่ย การลาออกไปมันก็ไม่ยั่งยืนนะครับโลกมายาเดี๋ยวก็วูบ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราก็อยู่กองดุริยางค์เนี่ย ตอนนี้คิวในพลร้องหาเพียบไปหมด ผู้บังคับบัญชาให้ไปนะฮะก็หวังว่าหลานอยู่อย่างนี้นะลูกเตือนเตือนเอาไว้แล้วก็
ครับ
เชื่อไหมฮะเขาจะให้ในร้อยเป็นสัญญาบัตร
ไม่เอา
ไม่เอาเฮ้ย
ทำไมอะคะ
ไม่รู้
กลัวสาวตึม
เลยผมก็เลยว่าเอ็มไม่ได้ลูก ต่อไปนี้เขาให้ต้องเอา ประโยชน์ให้ใครใครก็อยากได้ทั้งนั้น
อืม เนี่ยสาวๆแถวเนี้ยรออยู่
เพราะ
สาวเหลือน้อยใช่ไหมคะ
ปฏิเสธเข้าไปสองรอบแล้ว
<laughs> นี
สองรอบ่เห็นไหมจะได้ในร้อยยังไม่ยอมเอาเอาเถอะลูกรับเพราะว่า
ครับ
อ่า
ควรจะได้มาเกียรติและศักดิ์ศรีมาดี
เป็นในร้อยเมื่อไหร่มาหาพี่ๆเขานะอ่า
มาฉลองที่นี่เลยครับ
อย่าลืมมานะคะ
นี่
ค่ะ
อ่า
นี่
รออยู่
เดี๋ยว ครั้งหน้าคงหวังว่าคงจะได้รับเกียรติจาก
ติดดาวติดดาว
เอ็ม
ครับ
มาอีกรอบ
ยังยังไม่จบพี่แมวไปขอที่หน้าเซเว่นน่ะ
ยังไม่จบนี่นักร้องกิตติมศักดิ์
เอามา
เขากินเขานั่งกินอาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ความรักเกิดที่เซเว่นฮะ
อยู่ไปขอ อ่าใช่
เดี๋ยวผมจะแต่งเพลง นอนรอเธอที่หน้าเซเว่น
โอ้โหนี่เอานอนรอเลยเหรอ
ไม่
อ่ะ
ไม่เขากินเกี๊ยวอยู่แล้วไปขอเขา
ไปเจอเหรอไปไปกิน
อะไรที่นอนหน้าเซเว่นมาก
ชายสี่มีเกี๊ยวใช่ไหม
<laughs>
ที่สุด
ใช่
อ๋อไปเจอชายสี่มีเกี๊ยว พี่แม่ไปกินบะหมี่เหรอชายสี่มีเกี๊ยวแล้วมาเจออ๋อ
อ้าว พี่แมวร้องเพลงอะไรครับเชิญครับ
กำลังโซยบะหมี่
หันมาทางนี้ซอยขนมจีน
กำลังซอยพอดี
ระวังขนมจีนกระเด็น
นี่ถึงไม่กล้ากินไงกลัวมันกระเด็น
<laughs>